แกท่าโดนแท้สิว่าแล้วเนาะสวัสดีค่ะพี่น้องจ๋าพี่น้องสวัสดีพี่น้องชาวไทยคนไทยทั่วโลก อยู่ทุกซอกทุกมุมวันนี้เมียผู้ใหญ่บ้านสิพาพี่น้องมาเลาะสวน ฝนตกปรอยปรอยคิดว่าโทรศัพท์เมียผู้ใหญ่บ้านจะไม่โดนฝนนะคะ ถ้าโดนฝนก็เจ๊งรีวิวให้พี่น้องเมืองยามค่ำๆพี่น้องรีวิวสวนสิไปหาเก็บผักนำหาเก็บผักนำพี่น้องบรรยากาศพาพี่น้องเข้ามาชมสวนพาพี่น้องมาชมสวนบักทั่วปลูกใหม่เด้อพี่น้องอันบักทั่วอันนี้บักทั่วบักทั่วสีสีม่วงสีดำแต่ว่าตำแซ่บๆพี่น้องเพิ่งปลูกใหม่เสียวสันหลังเสียวสันหลังอหย่างที่ฝนตกฝนตกย่านอันโทรศัพท์พ้อน้ำมันตกบ่แห้งพี่น้องมันตกน้อยย่านบ่มีเงินซื้อโทรศัพท์ใหม่ <laughs> เมียผู้ใหญ่บ้านแฮ่งรวยอยู่เอ้ยหาเก็บผักพี่น้องจ้าหาเก็บผักดอกแคดอกแคก็พอได้รับประทานแต่ว่าหมดเด้อพี่น้องหมดหลายคักหมดหลายคักหาแนวใส่ก่อนพี่น้องโอ้ยหมดหมดหมดบักพริกก็เหลือซ้ำนี่แหละพี่น้องบักพริกใกล้สิหมดแล้วได้ยินเสียงบ่ได้เด้อีคุณนายนั่นพุ่นน่ะมันเอิ้นแล้วพุ่นเว้าแรงก็บ่ได้เด้เจ้าของถิ่นเว้าก็ค่อยเว้ามึงมันเห่าแล้ว โอ้ยมดพี่น้อง มดพี่น้องจ๋า มด มดจริงๆ มันค่ำแล้วพี่น้องมันค่ำแล้วมันก็เลยโอ้ยหมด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  หมด เก็บผักเป็ดแนวกิน โอ้ยหมดพี่น้องหมดกัดคอ อืม หั่งมันอยู่ไสเนาะ สิไปแย่ไข่มดแดงกันนะหั่งมันอยู่หม้องใดเนาะหึ โพดไปแล้วหมดก็ได้ โพดไปแล้ว โอ้ยกัดคอกัดข้างเหี่ยวใส่คอ โอ้ยก่อนจะมาเก็บหม้องนี้ไปเก็บอัน นั่นซะก่อนพี่น้องไปเก็บอัน บักฮุงก่อน หม้องนี้จังว่าบักฮุงมันอยู่ในสวนพู้นสวนอีกหม้องหนึ่งพี่น้องมันสิค่ำเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งจ้ะ มาต่อยบักฮุงพี่น้องบักฮุงมันสุกแล้ว เห็นบ่พี่น้อง พู้น โอเคพี่น้อง โอ้ย ค่ำมาแล้วก็ย้านงูเด้พี่น้อง งูแฮ่งหลายเอ้ยงูบ้านเมียผู้ใหญ่บ้านหลายคัก เดี๋ยว โอเคพี่น้อง ออกมาออกมาย้าน ย้านงูมันค่ำ ย่างอ้อมรั้วอ้อมสวนอยู่นี่ล่ะเมียผู้ใหญ่บ้าน ขวมมาฟังนี่ก่อนพี่น้อง ขวมมาฟังนี้ก่อน ฟังนี่ผักกะ เห็นบ่พี่น้องโอ้ยผัก ผักไอ้ อิหยังน้อลืม บรอกโคลี บรอกโคลี สมัยตะกี้ปลูกมันยังบ่งามช่วงนี้กำลังสิงามเลยพี่น้องกำลังสิงามแล้วเป็นตาได้กินอยู่ดอกซ้อมเบิ่ง ซ้อมเบิ่งเป็นตาได้กินอยู่ดอก เดี๋ยวสิมาเก็บเอาบักน้ำเต้าพี่น้อง ไล่งูก่อนหนีเด้องูก็ได้ เมียพยาบาล ย้านแท้ๆเด้องูงูบ่มีพิษไข้เนี่ย งูมีพิษบ่นี่ ฮะ มันมีหน่วยบ่ มีหน่วยบ่คะ น่าจะมี เดี๋ยวพี่น้องมึงดู มันมีบ่ อ๋อมันหลงเหลืออยู่หน่อยหนึ่ง นี่เห็นไหมเห็นไหมคะโอ้ฝีมืออยู่เด้เมียพยาบาลจวดอยู่เด้อืม ไปอยู่ที่ไหนก็ไม่อดตายนะคะคนขยัน เออ นี่เห็นไหม เห็นไหมคะฝีมือ ไปแกงใส่หยังเอาไปแกงใส่งู <laughs> งูตัวเมื่อวานมัน <laughs> งูเข้าบ้านงูมัน หาแนวแกงใส่พี่น้อง โอเค อืมเห็นไหม หาเก็บผักเก็บหญ้าสิล่ะพี่น้องเอ้ยพี่น้องจ้า หาเก็บผักเก็บหญ้า เอาแป้งนี่ก่อน กำลังสิเป็นดอก กำลังสิเป็นดอก นี่ไง นี่เห็นบ่ เห็นบ่คะ พรุ่งนี้เมียผู้ใหญ่บ้านจะทำ ทำเมนูเด็ดๆทำเมนูอย่างละเมียผู้ใหญ่บ้าน เมนูเด็ดคืออะไรคะ บอกแต่เมียผู้ใหญ่บ้านเฮ็ดเมนูเด็ดๆแซ่บๆระวังเมียผู้ใหญ่บ้านสิเป็นโรคไตตายเด้อ เวลาเฮ็ดเมนูเด็ดๆอันอันทั้งเผ็ดทั้งร้อนนั่น โอ้ยถืออกถือใจ เอฟ ซี เขามาเบิ่งจวดจ้าดจวดจ้าดจวดจ้าด แต่ว่า จวดแฮงหลายก็บ่ไหวเด้พี่น้องเมียผู้ใหญ่บ้านเฒ่าแล้วเด้ โอ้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 ย เตะกะคู่เจ้าของ เตะกะตาผัก เห็นบ่บอกแล้วว่าเมียผู้ใหญ่บ้านนั่น บ่ค่อยเคียมปานใดเด้ เบิ่งบักหอยทากพี่น้อง บักหอยทากนี่จะมากินผัก ถูกยาไปตายรับแนวเลยมึงเนี่ยเป็นสิบ อืม เก็บเอาก่อนก่อนบักหอยทากมันสิมากินพี่น้อง ไปแกง แกงส้มเนาะพี่น้องเนาะแกงส้ม แกงส้มก็อร่อยนะ แกงส้ม กำลังเป็นดอก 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 เก็บผักแล้วก็สิคุยกับพี่น้องจักคราว เว้าเรื่องคนปึกเนาะพี่น้อง ปึกก็ปึกคนปึกนี่จะมันมันปึกคักปึกแน่ ปึกโพดปึกเหลีย ปึกอืม อืม เว้าหลายแล้วเจ้าของที่ศูนย์ เอาเว้าส่ำนี้ล่ะบัดห่าคลิปหน้าจึงเว้าเรื่องคนเนาะพี่น้อง อันคลิปนี้ก็ เมียพี่บ้านมาหาพามาเก็บผักเก็บหญ้ารีวิวเก็บผักเก็บหญ้า ให้ดู อันแปลงถัดไปเหลืองๆนั่นก็คืออิหยังล่ะพี่น้อง ดอกผักชีเสียวแนวมัน จะเอา พันธุ์มัน ผักบ่ฟ้าวเก็บบ่ได้เด้พี่น้องคันมันสิแก่ เดี๋ยวมันจะแก่ มันสิแก่ เห็นไหมเห็นบ่สวน บรรยากาศ นี่ก็ข่าต้นข่าเด้อพี่น้อง เดี๋ยวสักวันจะตำทำเมนูข่า ทำเมนูข่าตำ ข่า รีวิวให้พี่น้องเบิ่งแต่ว่าบ่ฮู้ว่ามื้อใดให้เมียผู้ใหญ่บ้านมีเวลาก่อน ตำข่า อันนี้ต้นบักนาวพี่น้อง บักนาวอิหยังติ บักนาวบักส้มจี๊ด ส้มจี๊ดคนมาเลเขาเรียกส้มจี๊ด แต่คนไทยไม่รู้เรียกอะไร ดกอยู่เด้พี่น้องมึงเนี่ย คัน คันหาบักนาวบ่ได้ตำบักหุ่งนั่น ก็แล่นมาเอานี่ล่ะเมียผู้ใหญ่บ้านน่ะ แล่นขวมถนนย่อยๆมานี่ล่ะ มาหาเอาบักนาวนำหมู่นี้ ไปใส่ตำบักหุ่ง ข้างหลังนั่นคือผักแป้น ผักแป้นพี่น้อง ผักแป้นเห็นบ่ อ่า ผักแป้นก็ บ่ค่อยงามปานใดดอกมันฮ้องก็ปลูกใหม่ เพิ่งจะปลูกใหม่ รีวิวให้พี่น้องเบิ่ง รีวิวสวนให้พี่น้องดู มะเขือเทศก็หมดแล้วพี่น้องเมียผู้ใหญ่บ้านเอาไปตำบักหุ่งกินหมดแล้ว เหลือสองสามหน่วย เมียผู้ใหญ่บ้านเอาไปตำบักหุ่งกินหมดแล้ว อืม สวนผัก สวนผัก โอ๊ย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  รีวิวให้พี่น้องเบิ่ง รีวิวให้พี่น้องดูบรรยากาศยามมื้อแลง บรรยากาศยามมื้อแลง อืม มาเลตอนนี้รู้สึกว่าทุ่มกว่าแล้วพี่น้องรู้สึกว่าประมาณทุ่มกว่าแล้วล่ะพี่น้องมาเลตอนเนี้ยทุ่มกว่าแล้ว ทุ่มกว่าหรือทุ่มครึ่งแล้วก็บ่บ่แน่ใจ ต้องไปดูนาฬิกา หนทางนี้อ่า รีวิวให้พี่น้องเบิ่ง ดูนะคะ อ่า โอ้โห เอาอีกจักต้นสองต้นกันพี่น้อง มันสิบ่พอแกงเมียผู้ใหญ่บ้านแฮ่งกินผักหลาย เอาอีกสักหน่อยก่อน อ่า อีกสักหน่อย โอเคพอแล้วพี่น้องเพราะว่า มันสิกินบ่หมดผู้เดียวเดี๋ยว ได้ผัก เพื่อเห็นบ่ เห็นบ่คะ เห็นไหมคะผักเต็มกระตาเลย เนี่ย เนี่ย อืม โอเคนะ โอเคเด้อพี่น้องโอเคเด้อ เอฟ ซี ทั้งหลาย สุผู้สุคนขอบบุญขอบคุณที่ แวะเวียนเข้ามาชมติดตาม มาสอดส่องดูเมียผู้ใหญ่บ้านแวะเวียนมาให้กำลังใจ ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง ให้จังใดก็พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า เดี๋ยวคลิปหน้าสิเล่านิทานให้ฟังเรื่อง คลิปนี้ข้ามไปก่อนพี่น้องเอาไว้คลิปหน้า <laughs> เมียผู้ใหญ่บ้าน เมียผู้ใหญ่บ้านบ่มีอารมณ์สิมาเล่าดอกมื้อนี้เฮ็ดเวียกหลาย เอาไว้ คลิปหน้าเดี๋ยวสิเล่าเรื่อง ตลกให้ฟัง โอเคพี่น้องขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อจ้า จังใดก็พ้อกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ